สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับวันนี้ พาทุกคนมาดูบอร์ด S19 XP นะครับหายหน้าหายตาไปนานไม่ได้ทำคลิปออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันก็จะมีเป็นคลิปการปิดงานซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้ มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมเคยมารีวิวพี่ๆแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ มาเจองานจริงๆงานที่มันต้องได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆนะครับ เนื่องจากว่าไอตัว S19 XP เนี่ยชุดไฟทั้งหมดนะครับ เลี้ยง ชิปนะฮะจะอยู่ทางด้านขวามือของผมเนาะทีนี้ไอ้ฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเป็นฝั่งลมเข้านะครับเราสอดการ์ดเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บนะเราสอดการ์ดเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ ลมมันจะตีเข้าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะมีอะไรฝั่งนี้มีทั้งหมดเลยนะครับมี วงจรเลี้ยงชิปนะครับ IC ต่างๆ temp วงจร booster นะครับมีครบทุกอย่างอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็น ตัว level convert ตัว up สัญญาณระหว่างโดเมนต่อโดเมนทุกอย่างเขาจับมายัดใส่ฝั่งนี้ ทีนี้พอเครื่องมัน run ไปประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ย กาวที่เขาเคยเคลือบไว้นะครับมันก็จะ เกิดการสึกกร่อนสึกหรอเข้าไป เกิดการสึกกร่อนนะครับสึกหรอออกไปนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุตัวนี้ผมให้ประมาณ 70% ที่ทำให้การ์ดพวก S19 XP หรือโมเดลที่ มีลักษณะคล้ายๆกันที่ชุดไฟอยู่ทางด้านฝั่งลมเข้านะครับผมจำไม่ได้น่าจะมีอยู่ประมาณ 2-3 โมเดลนี่แหละที่ทำในลักษณะแบบนี้มี XP มี รุ่นใหม่ๆหน่อยออกมาล่าสุดประมาณ 2-3 โมเดลนี่แหละ K7 ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณ 2-3 รุ่นที่ทำชุดไฟออกมาไว้ด้านข้างทีเนี้ยเวลาเรา run เครื่องไปนานๆน่ะ พวกนี้มันเสื่อมสภาพมันผุมันกร่อนลมเอยฝุ่นเอยคราบออกไซด์ต่างๆมันก็จะมาตีอยู่ ติดกันอยู่ตรงนี้นะครับติดกันอยู่ตรงนี้ทำให้ชุดตรงนี้มันช็อตทำให้ชิปเราช็อตการ์ดเราเสียก็เป็นปัญหาต่างๆมากมายวันนี้เป็นซิลิโคนเหลวผมเคยนำ ซิลิโคนใสผมเคยนำเสนอพี่ๆอยู่ตลอดว่าซิลิโคนราคาหลักร้อยสามารถช่วยเหลือเครื่องราคาหลักแสนของพี่ๆได้นะครับวิธีการไม่ยาก ก็ บิดออกมานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเราก็ป้ายลงไปตรงที่เราต้องการนะครับจุดที่มีความเสี่ยงที่จะเกิด ออกไซด์จุดที่มีความเสี่ยงที่จะโดนลมโดนฝุ่นแล้วทำให้อุปกรณ์ของเราเกิดการสึกเกิดการกร่อนเกิดการผุนะครับสามารถที่จะ เนี่ยละเลงบางๆเข้าไปได้เลยตัวเนี้ย มั่นใจนะครับอยู่ได้นานแล้วก็วิธีการล้างทำความสะอาดมันก็ง่ายเวลามันแห้งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเยลลี่นะครับเหมือนเยลลี่เหมือนปีโป้มันจะหนึบๆนะครับใช้วิธี รอประมาณ5นาที ในการรอให้เขาแห้งเซตตัว 5-10 นาที ส่วนวิธีการ ทำความสะอาดนะครับ บางท่านอาจจะใช้เป็น hot air ลมร้อนเขี่ยหน่อยก็ได้ หรือบางท่านไม่สะดวก พี่ๆสามารถเป็นเข็มอย่างนี้ก็ได้หัวแหลมๆนะครับ พอมันแห้งมันเหมือนปีโป้นะครับ สามารถแซะออกได้เลยนะครับ ไม่เป็นผลเสียต่อบอร์ดของเรานะครับ ฝากไว้กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆ ตัวนี้ จัดจำหน่าย 300 บาท พร้อมส่งนะครับ หลอดต่อไปก็ 300 บาทเหมือนกัน ไม่มีคิดค่าส่งเพิ่มนะครับ ถ้าเอาเยอะ 5 หลอดขึ้นไป 260 บาทนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ สวัสดีครับ